เด็กชายเจ็ดขวบยืนอยู่กลางศาล เขาจะพูดความจริงหรือโกหกเพื่อปกป้องพ่อ คำตอบของเขาทำให้ทั้งศาลเงียบกริบ น้ำตาไหลเต็มทุกใบหน้าคุณจะไม่อยากพลาดวินาทีสุดท้าย เด็กตัวเล็กแต่ใจยิ่งใหญ่ขนาดนี้จริงหรือ เด็กชายวัยเจ็ดขวบนั่งนิ่งในศาล เท้าเล็กๆสั่นน้อยๆใต้เก้าอี้ไม้แข็ง เสียงเคาะค้อนของผู้พิพากษาดังก้อง ขอให้พยานต่อไปขึ้นให้การ แม่ของเขานั่งอยู่ข้างๆน้ำตาไหลเงียบๆลงบนมือที่กำแน่น พ่อถูกใส่กุญแจมือ นั่งอยู่ตรงหน้าในกรงเหล็กเย็นเยียบ เด็กชายมองตาพ่อ แววตาที่เคยอบอุ่นบัดนี้หม่นเศร้า อัยการลุกขึ้น เปิดแฟ้มเอกสารเสียงแผ่วแต่เฉียบขาด หนูรู้ไหมว่าวันนั้นใครทำร้ายคนคนนั้น ศาลเงียบ ได้ยินเพียงเสียงหัวใจเด็กเต้นแรง เขากัดริมฝีปาก มือกำชายเสื้อแน่นจนขาวซีด แม่มองลูก น้ำตาเอ่อจนไม่กล้าหายใจ เด็กมองพ่ออีกครั้ง เห็นรอยยิ้มเล็กๆที่พยายามซ่อนความกลัว ผู้พิพากษารอคำตอบ เวลาหยุดนิ่งเหมือนอากาศในห้องหนักอึ้ง พูดสิลูกแม่กระซิบเบาๆ เด็กสูดหายใจ เสียงสั่นแต่ชัด ถ้าพ่อติดคุก ศาลทั้งห้องเงียบกริบ อัยการหยุดเขียน ผมยอมโกหก เสียงร้องให้ดังขึ้นจากมุมห้อง แม่ทรุดลงกับพื้น ผู้พิพากษานิ่งไป แววตาสั่นระริกในความเงียบ เด็กชายยืนอยู่กลางศาล ใบหน้ามีทั้งน้ำตาและความดื้อดึง พ่อหลับตา น้ำตาไหลผ่านรอยข้างแก้มที่แข็งแกร่ง ไม่มีใครกล้าพูด เพียงลมหายใจของเด็กที่เริ่มสั่นถี่ ไฟในศาลส่องลงบนใบหน้าเล็กๆแสงสะท้อนจากน้ำตาเหมือนประกายแก้ว และในวินาทีนั้น ไม่มีใครขยับ แม้แต่เจ้าหน้าที่ศาลยังนิ่งงัน เสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้า ติ๊กติ๊กเหมือนเวลาจงใจทรมานหัวใจทุกคน ผู้พิพากษามองเด็กชาย ในดวงตาคู่นั้นไม่มีความกลัว มีเพียงความจริงที่เล็กเกินไปสำหรับโลกใบนี้ หนูรู้ไหมว่าคำพูดของหนูมีผลมากแค่ไหน เสียงของผู้พิพากษาแผ่วแต่หนักแน่น เด็กชายพยักหน้า น้ำตายังเปื้อนแก้มแต่สายตาแน่วแน่ รู้ครับแต่ผมไม่อยากให้พ่อไปอยู่ที่ที่เขาหนาว เสียงสะอื้นของแม่ดังขึ้นอีกครั้ง มือของเธอสั่นจนจับผ้าเช็ดหน้าไม่อยู่ อัยการเม้มปาก พลิกเอกสารในมือแต่ไม่อ่านต่อ ตำรวจคนหนึ่งในห้อง แอบหันหน้าหนีเหมือนไม่อยากให้ใครเห็นแววตาของตัวเอง เด็กค่อยๆเดินไปข้างหน้า เท้าเปล่าของเขาแตะพื้นเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าเบาแต่ทุกก้าวเหมือนสะเทือนใจทั้งห้อง เขาเดินไปถึงกรงเหล็ก มองพ่อด้วยสายตาที่ทั้งอ้อนวอนและภาคภูมิ พ่อ เสียงเรียกเบา ผมจะช่วยพ่อเองนะ พ่อยกมือขึ้น ถึงแม้จะถูกกุญแจล็อกไว้ แต่ปลายนิ้วยังแตะผ่านอากาศเหมือนอยากสัมผัสลูก อย่าทำแบบนี้ลูก เสียงพ่อแตกพร่า อย่าโกหกแม้เพื่อพ่อก็ตาม เด็กส่ายหัว แต่พ่อไม่ผิด ผมรู้ ศาลทั้งห้องสะเทือนในความเงียบ อารมณ์ไหลวนเหมือนพายุที่ไม่มีทางหนี แม่ลุกขึ้น เข้าไปกอดลูกแน่น น้ำตาทั้งสองรินไหลจนกลายเป็นเสียงสะอื้นดัง ผู้พิพากษาวางปากกา ถอนหายใจยาวราวกับไม่อาจตัดสินใจได้ในวินาทีนั้น แสงแดดจากหน้าต่างสาดเข้ามา ฝุ่นในอากาศลอยระยิบระยับเหมือนภาพในฝัน เด็กเงยหน้ามองขึ้น เห็นรูปในกรอบเหนือศาล ความยุติธรรม ตัวอักษรทองที่ส่องสว่าง แต่ในหัวของเด็ก คำว่า ยุติธรรม หมายถึง พ่อกลับบ้าน เสียงผู้พิพากษาเริ่มเอ่ยอีกครั้ง แต่ถูกกลบด้วยเสียงสะอื้นของแม่ เด็กก้มหน้า มือเล็กกำแน่นอยู่ข้างอก ในใจของเขา มีเพียงประโยคเดียวที่ดังไม่หยุด ผมต้องปกป้องพ่อไม่ว่าจะต้องทำยังไง สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เด็กชาย ราวกับเวลาในศาลกำลังจะหยุดหมุนอีกครั้ง และในขณะที่ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นช้าๆ เสียงลมหายใจของเด็กยังคงดังชัดเจนในห้องที่เงียบสนิท แสงสุดท้ายจากหน้าต่างตกกระทบใบหน้าเล็กนั้น สะท้อนประกายในดวงตาที่ทั้งบริสุทธิ์และสับสน ก่อนที่เสียง ปัง ของค้อนจะดังขึ้นอีกครั้งในอากาศ ค้อนตกลงบนโต๊ะ เสียงก้องสะท้อนในห้องศาล แต่เด็กชายยังคงยืนนิ่ง ราวกับโลกหยุดหมุนรอบตัวเขา ผู้พิพากษามองเขาด้วยสายตาที่ซับซ้อน เหมือนพยายามอ่านใจเด็ก แต่ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว อัยการถอนหายใจเฮือกใหญ่ หยิบเอกสารไว้แน่น แต่ไม่กล้าสบตาเด็กชาย แม่ลูบหัวลูกเบาๆ น้ำตาเปียกแก้ม แต่เธอก็ยิ้มผ่านความเศร้า เหมือนต้องการบอกว่า หนูทำดีที่สุดแล้ว เด็กชายรู้สึกถึงความร้อนจากมือแม่ เหมือนเป็นแรงพลังให้ยืนหยัดต่อไป พ่อมองลูกด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดและความรัก น้ำตาไหลลงบนแก้ม ถึงแม้เขาจะถูกจำกัดด้วยกุญแจมือ แต่หัวใจเขาอบอุ่นขึ้นเพราะความกล้าของลูก เสียงผู้พิพากษากระซิบออกมาเบาๆ หนูพูดความจริงหรือโกหก คำถามนั้นหนักอึ้ง เหมือนทุกคำตอบจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนในห้องนี้ เด็กชายสูดหายใจลึก ลมเย็นจากหน้าต่างพัดมาที่ใบหน้า ทำให้ขนลุก แต่เขารู้ว่าต้องเลือก ผมผมโกหกไม่ได้ครับ เสียงเล็กแต่อัดแน่นด้วยความจริง ทำให้ห้องเงียบกริบ อัยการมองเอกสารอีกครั้ง แต่ไม่กล้าเอ่ยคำพูดใด สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เด็กชาย เสียงสะอื้นของแม่เบาลง แต่หัวใจยังเต้นแรง เธอจับมือเล็กนั้นแน่น เหมือนกำลังส่งพลังให้เด็กยืนหยัดต่อไป พ่อหลับตาลง รู้สึกถึงความรักของลูก และความผิดที่เขาก่อ ทั้งความเสียใจและความหวังผสมปนเปกัน แสงในห้องศาลเปลี่ยน จากขาวจ้าเป็นอุ่น ราวกับเวลาหยุดชั่วคราว เพื่อให้ทุกคนได้ซึมซับความจริงที่เกิดขึ้น เด็กชายก้าวไปข้างหน้า เท้าเล็กแต่พื้นเย็น แต่หัวใจอบอุ่น และตาของเขาส่องประกาย ผู้พิพากษายกค้อนขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม ทุกสายตาจับจ้อง เหมือนโลกกำลังรอคำตัดสินในวินาทีนี้ เด็กชายยืนตรง ไม่กลัวไม่สั่น น้ำตายังคงเปียกแก้ม แต่เขารู้สึกถึงความกล้าหาญที่เติบโตขึ้น ความเงียบในศาลหนักอึ้ง แต่ไม่กดดัน มันเต็มไปด้วยความหวังและความรัก แล้วเด็กชายก็พูดต่อ เสียงสั่นแต่ชัดเจน ถ้าพ่อถูกจำคุก ผมก็จะบอกความจริงทุกอย่างครับ ทุกคนในห้องชะงัก ไม่ว่าใครก็ต้องกลืนน้ำลาย สายตาของแม่มองเขาเหมือนภูมิใจที่สุดในโลก พ่อหลับตาแน่น หัวใจเหมือนถูกบีบ แต่มีความอบอุ่นอยู่ข้างใน เพราะลูกชายเขากล้าเกินกว่าที่ใครคาดคิด ฝูงคนในศาลบางคนซ่อนน้ำตา บางคนกลืนน้ำลาย บางคนกุมมือแน่น เพราะสัมผัสได้ถึงความหนักแน่นของเด็ก แสงแดดจากหน้าต่างสาดเข้ามา สะท้อนบนพื้นหินเย็น ทำให้ทุกเงาบนพื้นเหมือนมีชีวิต เหมือนเรื่องราวกำลังรอจุดเปลี่ยน และเด็กชายก็ยืนตรงกลาง สายตาแน่วแน่ น้ำตาไหลแต่หัวใจไม่หวั่น ราวกับรู้ดีว่าทุกคำพูดของเขา จะเปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัวในวินาทีนี้ ผู้พิพากษายกค้อนอีกครั้ง แต่เวลาหยุดชั่วขณะ ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด และความจริงกำลังใกล้เข้ามา เด็กชายมองพ่อ พ่อมองกลับด้วยน้ำตา และทุกคนในศาลรู้ว่า ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป แสงส่องเข้ามาเต็มห้อง ฝุ่นลอยละล่องในอากาศ แต่สายตาของเด็กชาย คงอยู่ชัดเจนในทุกหัวใจที่เห็น และในวินาทีนั้น เสียงสะอื้นเริ่มเบา หัวใจหลายดวงเต้นพร้อมกัน ราวกับโลกทั้งใบกำลังรอสิ่งที่เด็กชายกำลังจะทำต่อไป เด็กชายยืนสงบนิ่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองในอก มือเล็กๆกำแน่น ราวกับรวบรวมความกล้าและความรักทั้งหมด ผู้พิพากษามองเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความหนักแน่น แต่ก็ซ่อนความสงสารและความตึงเครียด แม่เดินเข้ามาใกล้ โอบไหล่ลูกเบาๆ น้ำตายังคงไหล แต่เธอไม่ขัดขวางความกล้าของเขา พ่อค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหวังและความผิด ลูก เขาพูดเสียงเบา แต่เด็กชายไม่ตอบ เพราะกำลังตั้งสมาธิกับสิ่งที่จะพูด อัยการนิ่งเงียบ ปากหยุดเคลื่อนไหว มือสั่นเล็กน้อยขณะถือเอกสาร ทุกอย่างหยุดชั่วขณะ เหมือนทุกสายตาต่างรอฟังคำพูดจากเด็กชาย เด็กชายสูดลมหายใจลึก ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้น ทุกเสียงในศาลเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของคนอื่น ผมไม่อยากเห็นพ่อเศร้า เสียงเล็กๆแต่ชัดเจน ถ้าผมโกหกพ่อจะเสียใจมากกว่านี้ ผู้พิพากษากำค้อนไว้แน่น แววตาเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจ ทุกคนในศาลสะดุ้งเล็กน้อย เพราะคำพูดของเด็กทำให้เวลาชะงัก แม่จับมือเขาแน่นขึ้น รู้สึกถึงความกล้าที่ลูกมี น้ำตาไหลรินอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงความเศร้า แต่รวมความภาคภูมิใจเข้าไปด้วย พ่อพยายามพูด แต่เสียงสั่น ลูกลูกไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ เด็กชายส่ายหัว ตาของเขาเจิดจ้า ผมจะพูดความจริงครับ เพื่อพ่อเพื่อครอบครัวของเรา เสียงสะอื้นดังขึ้นในมุมห้อง ฝูงคนเริ่มเอามือปิดปาก บางคนหยุดหายใจ บางคนเอาใจช่วยในใจ ผู้พิพากษาเคาะค้อนเบาๆ แต่ยังไม่ตัดสิน ทุกสายตาอยู่บนเด็กชาย ราวกับเขาคือจุดศูนย์กลางของโลก เด็กชายก้าวไปข้างหน้า เท้าเล็กแต่พื้นเย็น แต่ใจร้อนแรง เขามองพ่ออีกครั้ง น้ำตายังเปียกแก้ม แต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ พ่อผมจะบอกความจริงทุกอย่างครับ เสียงเล็กแต่ชัดเจนก้องในห้อง ทุกคนหยุดหายใจ ฟังคำพูดที่อัดแน่นด้วยความรักและความกล้า อัยการก้มหน้า แม่ทรุดลงกับเก้าอี้ น้ำตาไหลราวน้ำตก พ่อหลับตา หัวใจเต้นรัวอย่างควบคุมไม่ได้ แสงจากหน้าต่างสาดลงมา ล้อมรอบเด็กชาย เหมือนเป็นดวงไฟส่องทางในความมืด และในวินาทีนั้น เด็กชายรู้สึกถึงแรงใจจากทุกคน จากพ่อแม่และแม้แต่คนแปลกหน้าในศาล ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ก็อบอุ่นด้วยความรัก เด็กชายยิ้มเล็กๆน้ำตายังคงไหล แต่หัวใจของเขาเข้มแข็งเกินกว่าอายุจะบอก เสียงค้อนดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนก่อน เพราะทุกคำพูดของเด็กชาย เปลี่ยนทุกสิ่งในห้องศาล และโลกของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายยังคงยืนนิ่ง สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ น้ำตาไหลริน แต่เขารู้ ว่าความกล้าที่เขาเลือก จะเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยพ่อและครอบครัว เสียงหัวใจของทุกคนในห้องเต้นประสานกัน เหมือนจังหวะเดียวกับหัวใจเด็กชาย และในความเงียบ ทุกสายตาต่างรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป เด็กชายก้มหน้าลง น้ำตาไหลรินลงบนมือเล็กที่กำแน่น แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเศร้าเพียงอย่างเดียว มันเต็มไปด้วยความสงบและความกล้า ผู้พิพากษาละสายตาจากเขา ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วเคาะค้อนลงช้าๆ เสียงดังแต่ไม่หนักใจเหมือนก่อน ราวกับการตัดสินครั้งนี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นบทเรียนของความรักและความซื่อสัตย์ พ่อถูกปล่อยให้ออกมานอกกรง น้ำตาไหลลงแก้ม เขาก้าวเข้ามาโอบลูกชายแน่น ทั้งคู่กอดกันในความเงียบ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แม่เข้ามาเช่นกัน น้ำตาเปียกใบหน้า แต่รอยยิ้มปรากฏชัดเจน ทั้งครอบครัวยืนรวมกัน รู้สึกถึงพลังของความรักที่ยืนยาวกว่าความกลัวใดๆ เด็กชายยิ้มเล็กๆ มองไปที่พ่อแม่ด้วยความสงบ รู้ว่าการเลือกพูดความจริง แม้จะยาก แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างกลับมาสงบ ผู้พิพากษาก้มหน้า พยักหน้าเล็กน้อย ราวกับชื่นชมความกล้าของเด็ก และในห้องศาลที่เคยตึงเครียด กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสงบ แสงแดดส่องเข้ามา กระทบฝุ่นในอากาศ สร้างประกายระยิบระยับ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เด็กชายจับมือพ่อแม่แน่น ก้าวออกจากศาลด้วยหัวใจที่หนักแน่น ทุกก้าวเต็มไปด้วยความรักและความกล้า และแม้เหตุการณ์นั้นจะผ่านไป มันจะยังคงอยู่ในใจทุกคน เป็นเรื่องราวของความจริงความรัก และความกล้าที่ไม่เคยเล็กเกินไปสำหรับโลกใบนี้ ครอบครัวเดินออกจากศาลด้วยรอยยิ้ม น้ำตาที่เคยไหล ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่น และความสงบใจที่ยืนยาว